ก็สงสัยก็คงจะเรียกลุงลายก็เหมือนจะแก่ไป ก็เลยให้เรียกพี่ลายดูรู้สึกหนุ่มขึ้นมาเป็นกระลองนะจ๊ะ เออพี่น้อง อันนี้คือแอปเปิลอยู่บ้านนะจ๊ะเนาะ แล้วเบิ่งอันนี้ พระอาทิตย์กำลังทะลุหลังคามา ขอบคุณสติกเกอร์นะคะ ขอบคุณสติกเกอร์จากพี่ลายสวงค่ะ ขอบคุณพี่สุกายนะคะ ไปเป็นให้กำลังใจพี่สุกายด้วยนะคะ บ้านนี้ก็ผ่านแล้ว แต่อีกบ้านหนึ่งชื่อบ้านอะไรเนาะลืม สารพีนะคะ สารพี ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นสารพีดีงามนี่แหละเนาะ พี่ๆจ๋า เข้าไปให้กำลังใจกันเนาะจ๊ะเนาะ คนไทยไม่ทิ้งกัน นี่แม่สาวไทยสิเอาอันนี้ให้เบิ่ง เขาเจ้าอันดอกอันนี่แหมแล้วเบิ่งอันผึ้งบ้านนี่ อันนี้ตัวผึ้งเด้นี่ บ่แม่นแมงภู่เด้ นี่คือตัวผึ้งแต่ไม่ใช่แมงภู่นะ เลิฟสามนะจ๊ะ พี่ลายหนึ่งขอบคุณจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจแล้วเบิ่งพุ่นล่ะ อัน อันนี้ผึ้งเด้นี่จ้าตัวผึ้งนะคะ ไม่ใช่ตัวแมงภู่บ้านเรานะ ถ้าบ้านเฮาก็เอิ้นแมงภู่แล้ว นี่แหละสาวไทยอันผึ้งเอิ้นผึ้งอันมิมนั่นล่ะ มิม มิมกำลังมาตอมเกสรอันผสมพันธุ์ เธอเข้ามาสืบพันธุ์ สืบพันธุ์ ดอกไม้อันนี้ก็กำลังขึ้นแล้วกำลังสวย พี่น้องเอ้ย บ่รู้ว่าสาวอันเนี้ยนะสาวไทยจำผิดบ่มันเป็นเพิ่นเอิ้นอิหยังบักถั่วฝรั่งหรือว่ากฐินฝรั่งเออถั่วล่ะมั้งเขาเอิ้นอัน เขาเอิ้นหยังเนาะหญ้าตั๊กแตนบ่ เพิ่นเพิ่นว่ากินได้มันจะว่ามันสิแม่นอันเดียวกันบ่บุนี่ บ่แน่ใจเนาะพี่ๆจ๋า อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ป่านางชื่อคอมวาลี่นะคะ นางจะหอมกลิ่นคล้ายๆดอกเกดดอกแก้วบ้านเรา หอมเนี่ยมันจะขึ้นมาเยอะ ช่วงหน้าร้อน เบื้องลักษณะใบมันจะคล้ายๆใบกระเทียมป่าเนาะจ้ะเนาะเวลาพี่ๆผู้ใดไปเก็บกระเทียมก็อย่าหลงเก็บมาดิ อันนี้นี่กินแล้วถึงขั้นอัน เขาไปเฝ้าพระอินทร์พุ่นเด้นี่ มีโคขันกลางขอบคุณค่ะ ป้าผึ้งฝรั่งทำไมมันตัวใหญ่จังใหญ่โพดโพมโหฬารใหญ่ อันใหญ่ก็ผึ้งก็สาวไทยไกลบ้านนี่แหละจ้าใหญ่มากเต็มจอเลย เด้อค่ะเด้อ ใหญ่โพดเลิฟสามนะจ้าว่าซั่นอันลุงไล่เอ้ยอันบ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าช่วงนี้สาวไทยก็หน้าร้อนมีอิหยังให้เฮ็ดเยอะแยะมากมายก่ายกองเนาะจ้ะเนาะจะว่ายากหยังดอกเนาะ ฝากเพลงเมืองขามเมืองกลางในเด้อจ้าจ้าฝากด้วยนะคะ ไปฟังอยู่จ้าม่วนม่วนม่วนเนาะค่ะเนาะม่วนอยู่ ฝากไปฟังไปให้กำลังใจพี่ลายเราได้นะคะ พี่ลายหนึ่ง Channel นะคะ เลาก็ร้องเพลงม่วนก็หยังอยู่ เลาก็เข้าห้ององห้องอัดพู้นแหล้วเลา บ่ธรรมดาเดะเลา ไม่ธรรมดา อะฮ่า ไม่ธรรมดา แต่ว่าตัวต่อเพิ่นก็น่ากลัวอยู่คือกันเดะ ทันได้มีเวลอกเวลานี่เลย โอ๊ย แล้วเบิ่งพู้นล่ะ ฝากด้วยเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณเก้าล้านท่านที่อยู่กับเรานะคะ ขอบคุณมากมายก่ายกอง ขอบคุณอย่างมากมาย นี่คือต้นแอปเปิลหลังบ้าน ดอกสวยพี่น้องเอ้ย อั่น ยามนั้นสาวไทยก็มาปิดกินบ่เท่าใดดอก อั่น ช่วงที่มันออกหมากออกผลสาวไทยก็มัวอยู่ตั้งแต่เข้าไป อั่น เก็บหมาก อั่น ผลไม้ป่าเก็บเห็ดเนาะ ก็เลยบ่มีเวลากินนาง ฝั่งนี้สาวไทยตัดผิด มันก็เลยชีวิตเปลี่ยน เพิ่นก็เลยเหมือนกับว่า สิ้นชีพตักใสเป็นอัมพาตครึ่งทางเนาะ เนี่ยง่านี่เทิงง่าเลยลิโตนสาดนางยังหวา ก็มีอยู่ส่ำนั้นล่ะบาดนี้ อ้าว อั่น พี่ๆจ๋า อั่น ยกมือบายบายกันได้แล้วนะคะ ได้เวลาแล้ว สิบห้านาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก สาวไทยสิไปรดน้ำต่อเนาะพี่น้องจ๋า จะไปรดน้ำผักต่อ นี่ล่ะอยู่สวีเดนถ้าบ่มีสวน อั่น เป็นของเจ้าของก็ต้องซื้อบ้านผักมาจั่งซี้ล่ะ เพราะว่าอากาศมันไอ้นี่เนาะ มัน มัน มันร้อน มันร้อนมันไปไว มันก็เลยต้องมีบ้านแบบนี้มันจั่งค่อยสิทันกินเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณ